ละตาวิมาน ว่าด้วยเทพนารีห้าองค์ ซึ่งเป็นธิดาของท้าวเวสสวรรณ และเป็นพระสนมของท้าวสักกะ คุตติละวิมาน ว่าด้วยวิมานของเทวธิดา ซึ่งเกิดจากอานิสงส์ของการถวายผ้าดอกมะลิเป็นต้น ผู้ถามคือพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งคุตติละบัณฑิต ใช้ถามเทวธิดาด้วยคำถามเดียวกัน ทัตทันละวิมาน ว่าด้วยคำถามคำตอบระหว่างเทวธิดาสององค์ ซึ่งเคยเป็นพี่สาวน้องสาวกัน เสสวตีมาน ว่าด้วยวิมานของนางเสสวดี ชาวลักกคามอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงราชคฤห์ ผู้ถามคือพระวังคีสะ มัลลิกาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดจากอานิสงส์ของการได้บูชาพระพุทธเจ้า ผู้ปรินิพพานแล้ว